ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ทางชิปช่วยพูดถึงความร่วมมือกับทางในครั้งนี้สักนิดนึงค่ะที่มาที่ไป
ครับก็ก็อย่างที่ที่เรียนไปนะครับบนเวทีเมื่อกี้ก็คือว่าจริงๆพวกเราอยากจะเอ่อนำสินค้าของพวกเรานะครับซึ่งพวกเราตั้งใจทำมากๆนะครับแล้วก็เอามาเอ่อวางไว้ในช็อปของ True นะครับซึ่งมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่แข็งแรงมากๆนะครับเพื่อทำให้ลูกค้าของพวกเราแล้วก็ลูกค้าของ True ด้วยนะครับได้ได้สัมผัสสินค้านะครับแล้วก็ได้มีประสบการณ์ที่ดีกับสินค้าครับผมครับ
ในส่วนของทางชิปนี่คือจะเอา gadget ทุกอย่างเลยไหมคะที่ที่มาวางใน
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เน้นไปที่สินค้ากลุ่มที่เป็น mobile ก่อนนะครับ แล้วก็ในอนาคตอย่างที่คุยกันไว้ก็คือว่าอาจจะมีสินค้าอื่นๆที่เป็น ซี อี นะครับ เช่นสายชาร์จ หูฟัง power bank นะครับ มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็พวกเรากำลัง roll out กันอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของทาง True บ้างค่ะกับความร่วมมือกับทางชีฟอยากให้ช่วยพูดถึงความรู้สึกกันนิดนึงค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้นำสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นและความร่วมมือกันนะคะ โดยปกติในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะคิดหาสิ่งใหม่อยู่แล้วที่มาตอบโจทย์ลูกค้าของ True และ ดี แท็ก นะคะ วันนี้ก็ทาง True และ ดี แท็ก มีความยินดีเป็นอย่างมากกับความร่วมมือกับทาง Sheep แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ก็ตอบโจทย์ในร้านของ True แล้วก็คาดหวังคอลเลกชันใหม่ๆ แล้วก็รวมไปถึงตัวอุปกรณ์ต่างๆ นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเคสมือถือต่างๆ ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทาง Sheep มากๆค่ะที่วันนี้เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญกับทาง True และ ดี แท็ก ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อยากให้ทางชีฟช่วยพูดถึงคอลเลคชันพิเศษ เจ็ดสิบห้า ปีสักนิดนึงมันมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างคะสำหรับคอลเลคชันนี้
ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเอ่อทุก ห้า ปีนะครับ มันจะมีเอ่อตัวคอลเลกชันพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นลายพิเศษนะครับของของแต่ละ character ซึ่งรอบนี้เป็นเป็น Snoopy นะครับ ซึ่งเราก็เลยเอาตัวเอ่อสินค้าที่เป็น Snoopy ลาย เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ ซึ่งมีความพิเศษมากๆนะครับ เราก็เอ่อมอบให้กับลูกค้าของ True นะครับครับ
ในส่วนของทาง True ล่ะคะตอนนี้เรามีบริการอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อก็ตอบทุกโจทย์นะคะในไลฟ์สไตล์ของตลอดทั้งวันของลูกค้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อมือถือหรือว่า mobile แล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านนะคะแล้วก็มีการคิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเพิ่มเติมจากที่เรามองเป็นเรื่องของ Telco แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ย True เนี่ยอยากที่จะเป็น Telco Tech Company นะคะในแง่ของ เอ ไอ การพัฒนาบริการต่างๆให้มีความสะดวกรวดเร็วกับชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่างคอลเลกชันล่าสุดเนี่ยค่ะของทาง Sheep เนี่ยเป็น Snoopy ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีที่มีเฉพาะพิเศษที่ True Shop เท่านั้นนะคะก็อยากจะขอฝากสิ่งใหม่ๆนี้ด้วยค่ะ
ในส่วนของแซนต้าล่ะคะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ชอบในตัว Snoopy อยู่แล้วนะครับผมยิ่งได้มาเห็นคอลเลกชันนี้รู้สึกว่าดีมากๆเลยครับหมายถึงอ่าเหมือนได้เห็น Snoopy ออกมาโลดแล่นอยู่กับเราจริงๆอะไรอย่างงี้ครับผม
อย่างพอเราได้มาเห็นคอลเลกชันนี้แล้วเรารู้สึกไงบ้างแบบโดนใจหรือว่าถูกใจยังไงตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะโทรศัพท์เป็นสิ่งที่เราต้องพกไปตลอดเวลานะครับผมยิ่งคอลเลกชันนี้นะฮะมีตัวการ์ตูนที่เราชอบด้วยเราก็เหมือนพกตัว Snoopy ไปด้วยทุกที่ทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่
โอเคอ่ะสุดท้ายอยากให้ฝาก
ครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคอลเลกชันนี้ของทาง Sheep นะครับผม Snoopy Collection นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับยิ่งมีขายที่ True เท่านั้นด้วยนะครับผม
อยากให้ทางผู้บริหารช่วยฝากด้วยค่ะเริ่มจากทางชีฟก่อนเลย
ครับก็ฝากฝากแบรนด์ Sheep ด้วยนะครับพวกเราเป็นสินค้าแบรนด์ไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จัดจำหน่ายอยู่ในช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็ร้านของพวกเราประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดสาขานะครับแล้วก็ตอนนี้มีกับฝั่ง True ด้วยนะครับสี่สิบแปดสาขาซึ่งซึ่งเดี๋ยวในอนาคตนะครับต้องเราขยายเพิ่มอีกครับ
ค่ะในส่วนของ True นะคะก็เป็นเพียงความเริ่มต้นในก้าวแรก สี่สิบแปด ช็อปนะคะ ต่อไปเนี่ยนับพันสาขาเลยเนี่ยจะเกิดความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ทาง True เนี่ยก็เน้นย้ำเรื่องของคุณภาพสัญญาณที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่สุดมาให้กับชีวิตของทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อะไรนะ